ไปดูกันนะว่าทำยังไงถึงจะขอพรแล้วก็ได้พรจากท้าวเวสสุวรรณนะฮะจะรับทรัพย์รับโชคกลับไปนะท้าวเวสสุวรรณเป็นที่เลื่องชื่อลือชาเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองทรัพย์สมบัตินะฮะขอเงินขอทองได้ขอให้พ้นภัยอันตรายเนี่ยปราบภูตผีปีศาจเนี่ยใครบูชาไว้จะไม่มีภูตผีปีศาจมาก้ำกลาย จะปกปักรักษาคุ้มครองเรานะลดล้างอาถรรพ์ต่างๆใดๆนะเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูนะจ๊ะ จากไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณเสร็จแล้วนะฮะทุกคนนะขึ้นมาข้างบนนะฮะขออนุญาตนะครับ ขึ้นมาข้างบนนะ เตรียมกระเป๋าเงินเรามาให้เรียบร้อยนะ กระเป๋าเงิน นี่เราใช้ทั้งกระเป๋าเลยนะฮะใช้กระเป๋านี้นะลอดครับผม ลอดใต้กระบองท้าวเวสนะขอให้เฮงปังๆดังๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะฮะ3 รอบไปเลยนะฮะ ขอให้กลับไปมีเงินมีทองเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านนะฮะกลับไปขอให้เฮงๆรวยๆนะครับท่านพ่อครับ ลูกกราบไหว้ลูกบูชาลูกศรัทธามากนะฮะ ปกปักรักษาคุ้มครองลูกด้วยนะคะ นะฮะทุกคนแล้วก็ขึ้นไปดูนะองค์ใหญ่มากทุกคนสูงมาก